ดีครับ
อาถามถึงเมื่อคืนก่อนนอนดึกไหมคะกลับไปถึงอะไรยังไงกี่โมง
อ๋อเมื่อคืนก็ไปรับรางวัลของสยามบันเทิงมาฮะก็เสร็จก็ประมาณห้าทุ่มครับก็ลาแฟนๆครับก็กลับเลยครับครับ
อ๋อวันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าเลย
ตื่นมาเต็มที่กับละครครับผม
แต่นอนเยอะอยู่นะหน้าใสอยู่
ใช่ เมื่อ <laughs> คืนก็ได้นอนเต็มที่ครับอืม
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างมาเข้าซีนอะไร
วันนี้มาถ่ายธรณีนี่ใครครองครับผมก็เป็นละครรีเมคนะที่ ป้าแจ๋วกับพี่แหม่มนะได้ได้ร่วมกันทำป้าแจ๋วก็เป็นผู้กำกับพี่แหม่มก็เป็นผู้จัดในครั้งนี้ก็ได้เล่นร่วมกับน้องญาญ่าได้ร่วมกับ พี่กุ๊บกิ๊บนะสมนทิพย์เหลืองอุทัยนะครับผมพี่ตีเอฟพี่โบแล้วก็หน้าเดิมพี่โบพี่โบก็เคยเล่นด้วยกันตั้งแต่สมัยเกมไร้เกมรักแล้ว
คุ้นเคยกันแล้วเนาะ
ใช่ก็มากองนี้ก็เหมือนได้กลับมาบ้านเก่าครับรู้สึกสนุกดีฮะสนุกมากครับ
เจอป้าแจ๋วด้วยยังดุเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ไม่ดุแล้วครับป้าแจ๋วไม่ดุตั้งแต่ดวงใจคณีนะฮะแรกๆนี่กลัวป้าแจ๋วมากครับเพราะว่า กลัวเสียงป้าแจ๋ว
ค่ะ
วันแรกที่ถ่ายเลยนะจะกลัวมากแต่พอหลังๆมาร่วมงานกันแล้วมาครั้งนี้อีก ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำงานกันครับ
ค่ะบอกตอนแรกเนี่ยเราตอนที่เจอดวงใจคนนี้ค่อนข้างจะเก่งกับป้าแจ๋ว
เก่งมากเก่งมากครับเพราะว่าป้าแจ๋วจะบอก
แล้วยังใหม่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเราจะแบบ คือเราเจอแต่พี่หนุ่มพี่หนุ่มกฤษมาแล้วเราแบบว่าพี่หนุ่มกฤษครับ ป้าแจ๋วดุไหมครับผมป้าแจ๋วเสียงดังมากเลยครับอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะแบบ พี่หนุ่มกฤษก็โทรไปบอกป้าแจ๋วว่าเนี่ยมันโทรมันโทรมาบอกนะว่ามันกลัวป้าแจ๋วมากเลยอย่างเงี้ยป้าแจ๋วก็มาบอกผมว่าไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้อะไรฉันแค่เสียงดังเฉยๆจริงๆป้าแจ๋วไม่มีอะไรครับน่ารัก
ค่ะก็คุ้นเคยกันแล้ว
ใช่ครับผม
อืมวันนี้ก็เป็นฉากมาเข้าร้านกาแฟเหรอ
วันนี้เป็นฉากที่มาอยู่ในตัวเมืองของเชียงใหม่ครับผมก็เหมือนกับว่ามา
โอ้โหเชียงใหม่เหงื่อแตก
เชียงใหม่แต่ว่า
เลย
ใช่ก็จะเป็นเหมือนกับตลาดในเมืองนิดนึงก็จะเป็นเหมือนกับอเวนิวก็แบบว่า มาก็จะมีมาซื้อของพอดีว่า มาซ่อมแทรกเตอร์คือรับหน้าที่เป็นคนซ่อมแทรกเตอร์ให้คุณย่าเพราะว่าแทรกเตอร์เนี่ยเสียไปนานแล้วแล้วก็ไม่มีคนที่จะมาสนใจดูแลเลยเราก็ รับอาสาหน้าที่นี้แทนเพราะว่าพอที่จะรู้เรื่องพวกนี้มาบ้างก็มาซื้ออุปกรณ์ของอะไรเงี้ยก็มาพร้อมกับดารณีกับนายแก้วด้วยแล้วก็มีอาจจะมีแบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกับคุณเว
ค่ะ
ได้เห็นคุณเวก็คือลูกของวิไลลักษณ์ครับผมก็เป็นเป็นหลานคุณย่าเหมือนกันแต่เรามาที่นี่เรายังไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครหรือว่าอะไร
ค่ะ อืม
เราแค่เหมือนกับว่ามามามาเห็นเขาแล้วก็เอ้ยเขาเข้ามากอดดารุณีเขาเข้ามากอดคนนี้แบบนี้หมายความว่าอะไรเราคิดว่าเป็นแฟน
โอ้แล้วตอนนั้นเรามีใจให้หรือยังเอ่ย
ไม่มีเราเราเรายังมาใหม่ๆแล้วก็แบบว่าพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเจียมตัวอยู่ยังไม่กล้าที่จะไปแซวมากหรือว่าอะไรแต่เขาว่าแบบเหมือนนิดนึงแบบว่าแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะแล้วตกลงเราหึงเขาไหมคะในฉาก
ไม่หึงครับฉากนี้ไม่ได้หึงแต่ว่ามันเหมือนกับการแกล้งหยอดเหมือนกับแกล้งหยอดเด็กๆมากกว่าว่าแฟนเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราหยอดด้วยความที่ ยังอยู่ในขอบเขตของของความใกล้ชิดที่มันค่อนข้างห่างกันมากอยู่ครับผม
ค่ะก็ยังไม่ได้สนิทสนมกันเนาะในเรื่อง
ยังไม่สนิทครับผมอืม
อือหือก็เจอยาย่าอีกแล้วน้องจะย่าแกล้งน้องตลอดน้องฟ้องมา
เจออีกแล้ว <laughs> ไม่มีใครให้แกล้งครับกองนี้ฮะเออ
ค่ะก็ดีเนาะเจอกับยาย่าตลอดอย่างนี้บอกว่าก็สนิทกันเล่นกันบ่อย
ก็ดีครับดีครับใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันถ่ายกันตอน Nadech ไม่ได้ไปต่อเนาะ
ใช่ ไม่ได้ไปต่อที่โรงพยาบาลไม่ได้ไปครับผม
ค่ะวันนี้มีแผนจะไปไหนต่อ
วันนี้เดี๋ยวเย็นก็เอ่อเอาฟิล์มกล้องฟิล์มที่ไปถ่ายตอนไปถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยเอาไปล้างรูปแล้วก็เอามาดูอะไรเงี้ยครับผมอืม
อ๋อดูภาพที่เราถ่าย
ใช่
ถามถึง character ในเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นคนประมาณไหน
อืม รับบทเป็นอาทิตย์ครับผมก็เป็นหลานคุณย่าที่เอ่อ เราเนี่ยที่คุณพ่อเนี่ย ส่งมาให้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 มาอยู่กับคุณย่า
อืม
อะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็ยาย่าเขาค่อนข้างจะห่วงคุณย่าของเขาก็เลยเป็นคู่กัดกับเราเหรอ
เอ่อ คือคือเหมือนกับว่า เอ่อ ความใฝ่ฝันของเราเนี่ยคือการเป็นนักเกษตรกรที่ดี
ค่ะ
นะฮะและพอได้มารู้จักกับคุณย่าเนี่ยก็รู้สึก นำมาคุณย่ามาเป็นแบบอย่างในทุกๆการใช้ชีวิตเลยทุกขั้นตอนและทำให้เหมือนกับว่า
อืม
ความใกล้ชิดของเรากับคุณย่าเนี่ยมันมันมากขึ้นจนจนเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อดารุณีเนี่ย
อืม
เกิดหึงหึงหวงคุณย่าขึ้นมาแบบว่าเหมือนกับเด็กน้อยที่แบบว่าถูกถูกถูกคนเอาใจใส่น้อยลงก็จะแบบว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เชิงว่าอิจฉาแต่ว่าเหมือนกับ ทำไมทำไมต้องทำไมคุณย่าต้องแบบไปสนใจผู้ชายคนนี้มากกว่าเรานะอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยตอนไม่มีไอ้หมอนี่มาเนี่ยคุณย่าทั้งรักทั้งหวงทั้งกอดเราอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆก็คุณย่ายังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณย่านำ ได้แบบเหมือนมอบความรู้ให้กับบุคคลที่โตกว่าอะไรเงี้ยน้องคุณย่าก็อยากจะให้เรียนจบอะไรเร็วๆอย่างนี้ไปอืม
จบไปก่อน ในเรื่องนี้คือเราต้องกัดกับยาย่าตลอดเลยไหมคะ
ในเรื่องกัดกระยะตลอดไหมเหรอฮะเอ่อเราจะไม่เป็นคนเริ่มก่อนในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่แต่เด็กเนี่ยจะมาหาเรื่องกันก่อนตลอดเลย
ค่ะ อืม เราก็ตอบโต้ตอบ
ตอบโต้ตอบจากเบาก่อนอ่ะพอไม่หยุดปุ๊บเราก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าให้เขารู้ว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะเราโตกว่านะอย่ามาหือนะอย่ามาหือถ้าหือเราคือเราก็จะทำให้คุณหยุดได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมชอบไหมกับบทบาทนี้ที่ได้รับ
ก็สนุกดีครับสนุกดีแต่ก็ยากเหมือนกันครับ
ค่ะก็จะเป็นเกษตรกรด้วยเนาะ
จริงๆการเป็นเกษตรกรก็ไม่ค่อยยากสำหรับผมแต่ว่ามันมันเรื่องราวหรือว่า อะไรเงี้ยมันมันยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ที่สีด้วยเนาะที่ต้องเล่นแล้วก็มันก็ต้องมีความเขาเรียกว่า ความพัฒนามากขึ้นครับผม
กดดันไหมแอบนิดนึงเนาะ
กดดันไหมก็ มากเหมือนกันครับ
ค่ะ
ละครรีเมคด้วยฮะ
อืม
แล้วก็เรื่องนี้มันก็ต้องพัฒนาฝีมือมากขึ้นด้วยก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีถูกใจแฟนๆหรือเปล่าอะไรฮะ
มีคุยกับยาย่าไหมว่าโอ้ยเรื่องนี้จะสู้เกมร้ายเกมรักใช่ไหม
เอ่อไม่ได้
สวัสดีสนิทกันไหมแบบ
ก็สนิทกันปกติฮะเพราะว่ารู้จักกันมาก็
แกล้งกันตลอด
นานเหมือนกันเนาะอืมธรรมดา
ค่ะถือว่าเป็นแบบนักแสดงผู้หญิงที่เราแบบสนิทที่สุดไหมคะ Nadech
อืมจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับอืม
ในการทำงานเนาะ
นอกเหนือจากเด็กพี่เอคนอื่นที่เรารู้จักอะไรเงี้ยอืม
ค่ะก็เจอกันตลอด
เจอตลอดครับเจอตลอดครับ
ค่ะต่อจากนี้จะมีพรีเซนเตอร์มีงานคู่กันอีกไหม
ก็คงน่าจะเป็นเป็นตัวเดิมๆครับเป็นสินค้าเดิมๆครับ
อือหือแฟนคลับก็แบบลุ้นน่ะ
อ๋อ
อยากแบบว่าคู่ขวัญคู่นี้โอ้
<laughs> เออ
Nadech ยังไงดี
ก็ขอเป็นคู่สร้างแล้วกันครับผมช่วยๆกันหาเงินกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะก็เราก็
ครับ
happy กับณจุดนี้เนาะ
แฮปปี้ครับผมครับ
ค่ะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับเพราะทั้งสอบด้วยครับใกล้ๆกับ
อืม
midterm แล้วช่วงนี้ midterm แล้วก็ พยายามพยายามแบ่งเวลาให้มันลงตัวแต่ก็ยังยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องเวลาจริงๆแล้วมันพูดยากมากถ้าเราทำงานตรงนี้ด้วยเพราะว่าละครด้วยเรียนด้วยอย่างเงี้ยฮะบางที
แล้วเกดก็แบบดีตลอดน้องยาย่าก็ดี Nadech ก็ดี
ดีครับก็ก็เราเราก็ดีใจด้วยครับว่าเอ่อ เราก็ทำงานเหนื่อยเนาะมันก็เป็นเหมือนกับกำลังใจเราอะเกรดแล้วก็ทำทำงานส่งหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นเหมือนกับ สิ่งที่เรายังไม่ได้ทิ้งไปแล้วเราก็ทำมันได้ดีด้วยค่อนข้างดีเหมือนกับว่าเราจับปลาสองมือแต่ว่าเราจับปลาได้ได้ตัวเท่ากันเลยอะอืมครับผมอืม
ได้แน่นทั้งคู่อืมอืมอืมค่ะคุณพ่อคุณแม่มีแบบโอ้หนูทำงานเยอะไปแล้วอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีครับมีบ้างครับผม
เห็นเราเหนื่อย
อืมก็สงสารอะไรเงี้ยฮะทุกวันนี้คุณแม่ก็ทำกับข้าวมาให้กินอะไรเงี้ยด้วยครับอืม
อืมอืมอืมพอปิ่นโตตลอด
อืมใช่ครับใช่
มีเอามาแบ่งน้องยาย่ากินไหมคะ
มีมีก็แบ่งกันกินในกองทุกคนแหละครับผม
ค่ะฝีมือฝีมือคุณน้องย่าว่าไงบ้างอร่อยแซ่บ
อร่อยครับอร่อยฮะแม่บางทีแม่ก็ทำขนมจีนมาฝากคนที่กองให้พี่แหม่มให้อะไรกินกันครับ
ค่ะ Nadech ทำงานทุกวันไหมคะมีวันหยุดบ้างไหมคะ
เอ่อวันหยุดเหรอ <laughs> วันหยุดไม่ไม่ค่อยมีเลยครับเพราะว่าวันหยุดก็คือเรียน
ค่ะก็ต้องเอาเวลาเรียน
เรียนเสร็จตอนเย็นก็ไปทำงานอะไรเงี้ยอืม
อือฮึ แอบแบบเซ็งไหมแบบโหไม่ได้แบบไปเดินเล่นมีโอกาสได้ไปช้อปปิ้ง
เซ็งไหม เซ็งไหมไม่ไม่เซ็งหรอกครับไม่เซ็งนะฮะอืม
ค่ะก็ทำงาน
คือจริงๆมันก็เรียนมาด้วยจริงๆเอ่อวัยเราเนาะเรียนทั้งวันก็บางทีก็เพลียแล้วกลับบ้านก็นอนพักผ่อนปั่นจักรยานไปฟิตเนสอะไรเงี้ยสบายๆดีกว่า
แต่เรากลับต้องมาทำทำงานอะเลิกดึกดื่น
อืมก็ ก็ดีครับจะได้ฝึกฝึกตัวเองด้วย
แต่เราก็มีความสุขกับตรงนี้
ครับผม
ค่ะอ่ะนิดนึงเมื่อวันก่อนเพื่อนที่ไปเจอเราที่มินิมาร์ทไปทำอะไรเขาไปซื้อของบอกว่าเราแว้นมอไซค์มาซ้อนมอไซค์มา
อ่า อ๋อแถวนั้นเปล่าแถวเออใช่ผมไป
แถวเม่งจ่าย
เอ่อ fitting เอ่อโฆเอ่อโฆษณาชุดใหม่แล้วก็พอดีว่าจะไปซื้อบัตรเติมเงิน
ค่ะ อ่า
เออก็เลยอาศัยยามให้เขาขับมอเตอร์ไซค์พาไปให้อ่าแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนพี่คนไหน
โอ้ หลายคนบอกว่าแบบเพื่อนที่เจอบอกว่า Nadech แบบดูเป็นแบบธรรมชาติธรรมดาแบบซ้อนมอไซค์ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเออเออปอปากปลื้ม
อืม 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 ครับผม
ค่ะปกติเวลาไปข้างนอกเนี่ยคนขอถ่ายรูปคนอะไรอย่างเงี้ยเยอะ Nadech มีแบบ อ๋ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ไม่มีครับไม่ไม่ได้แบบว่าหงุดหงิดหรือว่าอะไรครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเราให้เวลาเขาสักประมาณหนึ่งแล้วก็เออขอตัวนะครับก็เออเขาเรียกอะไรออกตัวออกมาอะไรเงี้ยอืม
ถ้าพูดได้อยากจะบอกแฟนคลับของเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
อยากจะขอบคุณครับผมอยากจะขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะทุกคนที่คอยติดตามผลงาน
ค่ะ
ตั้งแต่ อาจจะเป็นตั้งแต่นายแบบเลยหรือว่าอาจจะมาตอนเล่นละครก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่า คอยให้กำลังใจคอยชื่นชมหรือว่าคอยติชมผลงานมาโดยตลอดครับก็ต้องขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เหมือนพี่นีฝากมานิดนึงว่าแบบโอ้แฟนคลับอย่าเบียดพี่นีตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อ
เออเออเออ
นะคนเขารักเนาะอย่าอย่าไปห้ามเขาดีกว่าเออเดี๋ยวเขาจะเกลียดเอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ก่อนถ่ายรูปก่อน